พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เรามาทำพายกันดีกว่านะครับพายในสไตล์ของขนมฝรั่งนะครับแต่เราจะสอดไส้ด้วยวุ้นมะพร้าวแบบไทยๆพายกรอบวุ้นมะพร้าวครับในเครื่องบดสับนะครับเราจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลทรายและเกลือ เดินเครื่องเพื่อให้ส่วนประกอบของแห้งเข้ากันเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่เนยที่หั่นเป็นก้อนเล็กๆตามลงไปครับ เดินเครื่องในลักษณะกดหยุดเช่นเดียวกันครับ เอาละครับพอส่วนผสมของเราเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะครับเราจะถ่ายออกมาใส่ชามผสมอีกใบครับ หลังจากส่วนประกอบทั้งหมดเข้ากันดีนะครับเดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกันแล้วก็รีดบนกระดาษไขนะครับพยายามนะครับให้ตัวโดของเราเนี่ยมีขนาด6นิ้วคูณ15นิ้วครับ หลังจากที่เราได้ขนาด6คูณ15 นิ้ว 2 ชิ้นด้วยกันนะครับนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา 1 ชั่วโมงก่อนการใช้งานนะครับซึ่งระหว่างที่เราพักตัวแป้งพายในตู้เย็นเดี๋ยวเราจะมาทำไส้วุ้นมะพร้าวกันครับสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับวุ้นมะพร้าวชาวเกาะตัวนี้เพราะว่าเต๋าของเขาเนี่ยเป็นเต๋าเล็กเคี้ยวหนึบหนับเคี้ยวเพลินมากครับทำจากน้ำมะพร้าว 100% นะครับที่สำคัญมีไฟเบอร์แล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับจึงถือว่าเป็นของทานเล่นเป็นขนมนะครับที่ดีต่อสุขภาพครับเดี๋ยวพลจะแยกส่วนน้ำส่วนเนื้อออกนะครับเราจะใช้น้ำนะครับทั้งหมด125 กรัมเดี๋ยวพลก็ชั่งครับสำหรับตัววุ้นมะพร้าวเราใช้อยู่ที่200 กรัมครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ คนให้แป้งข้าวโพดละลายแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะครับเปิดไฟได้เลยครับ เริ่มเดือดแล้วพลลดไฟนะครับตัวไส้ข้นสุกใสใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับพอเย็นลงที่อุณหภูมิห้องแป้งพายของเราก็ใช้ได้พอดีครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเราก็จะแบ่งออกมาเป็นชิ้นละ3นิ้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ10 ชิ้นเราจะนำกลับไปแช่ตู้เย็นอีก1ชั่วโมงครับแล้วพอใกล้ครบ1ชั่วโมงเนี่ยครับเราก็วางเตาอบไว้ได้เลยที่200องศาเซลเซียสโปรแกรมไฟล่างไฟบนครับเอาละครับแต่ละชิ้นนะครับ กดขอบให้สวยงามครับ เตาอบของเรานะครับ200 องศาเซลเซียสครับอบพายให้สุกดีเป็นเวลา 25 นาทีครับ พายของเรานะครับออกจากเตาอบแล้วครับเดี๋ยวพลจะพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับประมาณ10 นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ พายสูตรนี้นะครับเราสามารถ ทำไว้แช่ตู้เย็นนะครับยังไม่อบล่วงหน้าได้1วันนะครับแต่ถ้าเกิดอบแล้วเนี่ยแนะนำครับรับประทานในวันที่อบอร่อยที่สุดครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ